ณ หมู่บ้านเล็กๆแสนไกลในหุบเขาที่งดงาม มีชายหนุ่มสองคนเป็นเพื่อนกันอาศัยอยู่ชื่อปาโปนและลูโน่ พวกเขาทั้งคู่ยังหนุ่มแน่นและฝันถึงชีวิตที่ดีกว่าสำหรับพวกเขาเอง พวกเขาจะพูดคุยถึงความใฝ่ฝันของพวกเขาเสมอ ถึงวิธีที่พวกเขาจะเป็นคนหนุ่มที่ประสบความสำเร็จที่สุดในหมู่บ้าน พวกเขาไม่กลัวงานหนัก และเฝ้ามองหาโอกาสที่จะช่วยให้บรรลุเป้าหมาย และมองหาโอกาสที่จะช่วยให้ความใฝ่ฝันของพวกเขานั้นเป็นความจริงขึ้นมาได้ พวกเขาพูดคุยกันในทุกๆวัน มองหาหนทางและมองหาโอกาส เพื่อให้ความฝันของเขานั้นเป็นความจริงขึ้นมาได้ วันหนึ่ง โอกาสนั้นก็มาถึง ผู้นำหมู่บ้านมีความคิดที่จะนำน้ำจากภูเขามาใช้งานในหมู่บ้าน เขาตัดสินใจว่าจ้างคนสองคน ให้นำน้ำบนภูเขานำลงมาที่หมู่บ้านที่หุบเขาข้างล่าง พวกเขาจะได้ค่าจ้างตามปริมาณของน้ำที่นำลงมาสู่หมู่บ้าน ลูโน่และปาโปนรับงานมาทำอย่างกระตือรือร้น ทุกๆวันตั้งแต่เช้าจดเย็น พวกเขาทั้งสองนำถังน้ำจากหมู่บ้านเพื่อนำไปขนน้ำจากน้ำตก ไปกลับไปกลับอยู่อย่างนั้น ในทุกๆเย็น พวกเขากลับบ้านพร้อมกับค่าจ้างในการขนน้ำในวันนั้นๆ ลูโน่พึงพอใจมากกับงานที่ทำ เพราะรายได้ที่เขาได้รับ เขาแน่ใจมากว่าความฝันของเขานั้นจะเป็นจริงจากงานงานนี้ ลูโน่คิดว่าเขาจะได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้น ถ้าเขาใช้ถังน้ำที่ใหญ่ขึ้น เพื่อขนน้ำให้มากขึ้นในแต่ละครั้ง ไม่นานเขาจะมีเงินมากพอที่จะซื้อวัวและบ้านตามที่เขาใฝ่ฝันถึง แต่ปาโปนไม่ได้พอใจด้วย เมื่อสิ้นสุดวัน เขาปวดร้าวไปทั้งตัว และหมดเรี่ยวหมดแรง เขากำลังมองหาหนทางที่จะทำให้มันง่ายขึ้น และวันหนึ่ง เขาก็คิดขึ้นมาได้ เขาจินตนาการถึงท่อส่งน้ำเพื่อส่งน้ำจากภูเขา ส่งไปยังหมู่บ้านด้วยท่อส่งน้ำนี้ เขาสามารถนำน้ำลงมาสู่หมู่บ้านโดยไม่ต้องแบกถังน้ำไปกลับไปกลับอยู่อย่างนั้น เขาตื่นเต้นมากในความคิดนี้และเริ่มวางแผน เขานำความคิดนี้ไปบอกกับลูโน่เพื่อร่วมทำงานกันในการสร้างท่อส่งน้ำนี้ แต่ลูโน่กลับคิดว่ามันเป็นเรื่องบ้าๆ เขาสนใจแต่เงินที่หาซื้อได้ในวันนั้นๆ และวิธีที่จะได้มันมาอย่างรวดเร็ว เขาคิดว่าการสร้างท่อส่งน้ำจะทำให้เขาเสียเวลาและทำให้เขาบรรลุเป้าหมายช้าลง ลูโน่จึงใช้ถังน้ำที่ใหญ่ขึ้น ขนน้ำไปกลับถี่ขึ้น เพราะแน่ใจว่าด้วยวิธีนี้จะทำให้เขาได้เงินมากขึ้น ปาโปนจึงตัดสินใจสร้างท่อส่งน้ำด้วยตัวของเขาเอง เขาเข้าใจดีว่ามันไม่ง่ายและต้องใช้เวลาหลายปี แต่เขาก็ตั้งใจในเป้าหมายของเขา และทุกๆวันเขาจะไปทำงานขนน้ำเหมือนเมื่อก่อน แต่ในทุกๆวันหยุดในทุกๆขณะที่เขามีเวลาว่าง เขาจะทำงานหนักเพื่อขุดหินขุดดิน เพื่อสร้างท่อส่งน้ำตามความคิดของเขา ในเดือนแรกแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย ในระหว่างนี้เองรายได้ของลูโน่เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า เขาได้ซื้อบ้านหลังใหญ่ขึ้น และวัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และแล้วชีวิตของลูโน่ก็เริ่มเปลี่ยนไป ตอนนี้เขาใช้เวลาหลังเลิกงานในร้านขายเหล้าและใช้เงินจากการทำงานหาบน้ำที่เขาได้มา สิ่งที่ลูโน่ไม่ได้คิดก็คือ ร่างกายของเขาเริ่มงุ้มงอจากการต้องขนน้ำอยู่ทุกๆวัน ใบหน้ายับย่นและร่างกายเริ่มอ่อนล้าลง ไม่ช้าเขาเริ่มขนน้ำได้น้อยลง เนื่องจากร่างกายที่อ่อนล้าและโรยแรง เดือนแล้วเดือนเล่าที่ปาโปนทำงานสร้างท่อส่งน้ำ ไม่นานปีแรกก็ผ่านไปสู่ปีที่สอง ท้ายที่สุดปาโปนสร้างท่อส่งน้ำได้สำเร็จ เขาไม่ต้องแบกถังน้ำลงสู่หมู่บ้านอีกแล้ว ตอนนี้ปาโปนได้เงินมากกว่าครั้งไหนๆ และน้ำก็ไหลลงสู่หมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ปาโปนกินดื่มนอนหลับ หรือกระทั่งในวันหยุด น้ำก็ยังคงไหลอย่างต่อเนื่อง และรายได้ของเขายังคงไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ตราบที่น้ำยังไหลผ่านท่อของเขามาอยู่เรื่อยๆ เรื่องราวของลูโน่และปาโปนสามารถเทียบเคียงได้กับชีวิตของคนเรา งานที่พวกเขาทำเปรียบเหมือนกับคนส่วนใหญ่ที่ทำงานในชีวิตเพื่อให้ได้เงินมา มันเป็นเรื่องปกติในชีวิตของคนเรา เพื่อเพิ่มรายได้ เราจะต้องทำงานให้หนักขึ้นและเพิ่มขึ้น เช่น ทำงานล่วงเวลา หรือแม้กระทั่งต้องทำงานสองงานไปในขณะเดียวกัน การเพิ่มขนาดถังน้ำก็เหมือนได้เลื่อนตำแหน่ง เพราะต้องรับผิดชอบและทำงานมากขึ้น ลูโน่ทำงานหนักแลกเงินจนเกินไป โดยไม่คิดว่าวันหนึ่งร่างกายจะหมดแรง และสุขภาพจะย่ำแย่ลง ด้วยอายุที่มากขึ้นนั่นเอง แต่ปาโปนกลับคิดได้ว่า เราควรที่จะทำงานหนักๆ แลกกับความคิดที่จะทำท่อส่งน้ำ หรือทำอะไรสักอย่าง เพื่อส่งผลทางการเงินและความสบายในระยะยาว เพราะเขารู้ดีว่าด้วยอายุของเขาไม่อาจทำงานแลกเงินไปได้ตลอดชีวิต เราไม่ควรใช้เวลาทั้งหมดที่มีมาแลกกับเงินจำนวนจำกัด